นี่ผมยังมันเอานะออกอ่ะ ไปเหลือไปอ่ะ พอตั้งแต่ข้อแรกแล้วนะ
ของผมของผมเออ
สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ผมแอบมาที่บ่อตกปลาผู้กำกับนะ วันนี้มีแมตช์พิเศษนะครับ เขาเปิดบ่อข้างหน้านะครับ บ่อที่ผมมาตกครั้งก่อนจะอยู่บ่อข้างหลังนะ มาก็โอ้โหนาๆเข้ามากันเยอะเลยนะครับ เต็มละ เริ่มเต็มละ แต่รออีกคนนึงนะ ตามเดิมนะครับผมตกสไตล์ลอยแตะ อย่าบอกใคร ไปดูกัน สวัสดีครับผม
สวัสดีเจ้า
กระเทยแล้วเนี่ยไอ้เนี่ย
มีหน่อยกระเจ้าตัว
วันนี้มาสไตล์ไหนครับผม
วันนี้มาตกเป็นอุเอะครับผม
อ๋ออุเอะอุเอะ
ครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับผม
โอ้โหหน้ากับจัด คนไทยแต่มันญี่ปุ่น
หูได้บนลูกครึ่ง
อ๋อมันเหมาะ นี่นะครับเจ้าของอาหารเพชรดำเอ๊ะอย่างขี้แห้งขี้เปีย
นี่ไอ้ขี้ให้ขี้เปีย
โอ้ โหสุดยอดนะครับ
สุดยอดแล้วครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะเนี่ยเขาจะแกะปากถุงนิดเดียวนะปลากระโดดเข้ามาอยู่ในกระชังเลยครับ
อ๋อ โอ้ เต๊กอะครับผม
อีกามกขนาดเลยนี่
นี่เปิงนะนูเอาไปตั้งหลังมั้งเนาะ
เดี๋ยวเราจะตกเป็น นี่นะฮะหนึ่งตะขอ นิ่มกับหนึ่งตะขอคุยนะฮะ
โอ้โหเทคนิคแกเยอะนะครับพี่ชายคนนี้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้แม็กครับผม
วันนี้ผมจะมาไหว้งาม
<laughs> ว่ายงามก็ว่า ไอ้แม็กมันอย่างครับเนี่ย
อ๋อผมมาเอวสาวครับ
อี้
ครับผม
แต่มูนี่มีกี่คน
โอ้นะครับเต็มบ่อครับผม
แบ่งผมสัก3 คนเนอะ
โอ้เต็มบ่อเลยครับ
สาวอะยัง
ป่าแม่ครับ
อ๋ออี้
วันนี้มาเอวหาป่าแม่
อี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อ้าว
เอาแล้วนี่
จิ้นส้มหมกจิ้นส้มหมก
อันนี้นะ
เอามาฝาก
อ๋อโอเคขอบคุณครับโอ้โห น้องผมใจดีมากนะนี่มีจิ้นส้มหมกให้ วันนี้มา
สวัสดีครับผม
สไตล์
หลิว
หลิว
หลิวเพอะ
หลิวเพอะ
เพอะ
กระบองวานอน
เดี๋ยวรอชมผลงานครับผม
วันนี้ มางัดกัน สวัสดีครับพี่แม็กซ์นี้ครับโอ้โห โอ้นี่จัดเต็มมาไกลด้วยนะครับมาจากเมืองลี้
มาไกล เกือบ100 โล
โอ้โหวันนี้จัดหนักกว่าครับ
จัดหนักครับเต็มรูปแบบ นี่
มาลุยกัน
มั่นใจไว้ก่อนนะก่อนจอมก็ต้องมั่นใจไว้ก่อน
นะครับ เดี๋ยวไปรอดูในช่องของพี่แม็กนะครับ
โอเคครับ
เสพติด
เซฟติดฟิชชิ่ง
ชิง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้นี่นะครับผม
นี่ Max Men Fishing
นี่นะครับ
รางวัลสำหรับคนเก่งนะครับนี่ ตัวนี้เลยนะปลานิลทับทิมเดี๋ยวดูนะ
นี่นะครับโปเต้นะครับ
ยี่สกปลานิลทับทิม
สุดยอด นี่เลย
ให้ใช้ อันนี้ค่าบัตร
นี่นะครับ ค่าบัตรก่อนนะครับ
1,500เลยนะแพง
โอ้โห
แต่ปลาเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม
นะ
นี่นะครับอย่าลืมนะสุดยอดอาหาร
เหยื่อตกปลาโปเต้ครับผม
นี่ โอเคของพี่เอก AB Fishing นอกกันอากาศเรียบร้อย แล้ว
มันมันอยู่ใกล้โขแหลกมานี้หน่อย
เขาโคที่จะออกได้ปะเนี่ย ฮั่นไหนขอหำละ โอ้ทิกติ๊กนี่แป๊บก่อน ตีก่อน
เราจะมีลมกว่าเอา
ไปเหลือไก่อะ
ผมหัวตั้งแต่ข้อแรกแล้วนะ
ใส่นี้สิใส่นี้สิพ่อ ทำไปตามนั่นก็เบอร์ให้
โอ้ โค้งเลย ออกลูกโคมาโค้งอะไร
ไอ้ยิงเป๋าตะแต่เลยยิงเป๋าตะแต่เลย
ดูไซส์นะครับ ดูไซส์โอ้โห เล็กเลย โลกว่าหมดเลย ลอยแตะ
ช่วงนี้หย่อนลงไป
ต้องออกนอกหน่อย
ปล่อย
ก็ส่วนเจ้าบ้านเป็นไงนะ
นี่นินขาว นี่นินดำ
แค่ตะเพียน
ทำไมต่างกับบอกตะเพียนเยอะแยะรีบรับเลยเนี่ย
เมื่อกี้ทุนจมแล้วนะเอาอะไรนะ จมแล้วนะขึ้นแล้วนะ
ต่างกับไอ้ บ่อปลาตะเพียนรีบรับเลย
อีกตัว ใหญ่ๆ
มันกวนเปิ้ล
เขาพูด ของเจ้าหญิงได้หญิงเนี่ย
ติดหน้าบอได้เหยิน20 สายสารพันห้าเหมือนกัน ไม่เอาครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เยี่ยวก็ต้องมีเยือนกับไอ้เหมาครับเหมา ป่าผมม้อยครับป่าผมมันนัก รอไอ้ยิ่งสุกจ้าแนวเด่น ผมจะเปิดต้นแหแล้วครับ
เนี่ยตัวนี้มันมีตัวล็อก
นี่ครับ
อันนี้ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิดไปแล้วนะ เฮ้ยป่าตัวนี้แปลกประหลาดคนเบาเฮ้ยปล่อยไปไง
มันยังมันโดนแห่ได้ มันไม่ใช่สี
สีมัน
มันหื่นข้างสายพานนะกะ
ลอยแตะเป็นเหตุแต่ว่าเอ้ย เน็ต ตัวนี้เพิ่งโดนขึ้นมานะครับผม นี่ ปลาแรด ดูนะครับ เดี๋ยวจะจับให้ดู
สามดอกแล้วที่ปฏิได้
ผมตกแบบสองขอนะครับ มันกินของผมทั้งสองขอเลยอยู่ในคอ ตอนนี้ต้องตัด นี่นะฮะ เนี่ยฮะในคอ เอาครับผมพี่เจ๋งนะฮะโดนอีกแล้วสัตว์ใหญ่ ไปดูกันครับ นี่
แถมกล่องไผ่ครับ
โอ้โหสวาย
กดข้อหลิวแล้วอย่างอ่ะสาวไปไม่ประกันอ่ะ
เรียบร้อยครับผม
อีตัวคนตาย
โอ้ยปลาบึก ไซส์สวยพี่เจ๋งนะครับ สบายกัน
เหยื่อนี่ได้นะอาจจะ ข้าวจานลูก
นะครับที่ข้างๆอีกแล้วครับ นี่ โอ้ปลานิลไซส์ใหญ่ ปลานิลเข้าช่วงนี้ โอ้เด็ดมาก โอ้ใส่ไปกิโล ร้อยดูของเราต่อ
มีปลานิลกับปลาแรดนะปลานิลกับปลาเพี้ย ปลาเพี้ยมันมีบ่อเนี่ยมีบ่อลุง
นี้นะครับ ตอนนี้นะฮะผมก็จะใช้ เป็นลอยนะครับผม ก็คือลอยบนใต้น้ำนะพื้นผิวใต้น้ำนะครับก็น่าจะขนาดประมาณนี้แหละ ที่ ตกนะครับตอนนี้นะ ว่าปลามัน ใต้น้ำไม่ค่อยเท่าไหร่ละ โอ้ยมีสักอย่าง โอ้โหทับทิม สีสวย
ทำไงให้มันได้ปลานิลวะ
โดนแล้วครับพี่ข้างๆครับทับทิมสวย โอ้โห ป้าตะตะตะ อ๋อตะ เฮ้อของผมของผมของผมเออเฮ้อ เมาหัวของเปิ้ล โอ้ เมาหัวของเปิ้ล ดู เอ้ยเมาหัวของเปิ้ลเดี๋ยวเก่า เอากระบองวานรครับผม เอา โอ้ อันนี้โหดเกินอ่ะ ล่ะ มา ยี่สกครับไซส์สวยนี่ยี่สก เล่นกระบองวานรตกน้ำ ไป มาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วครับผม โอ้ย อีสกครับผมกระบองวานร นี่ครับ ผลงานนะลอย พื้นใต้น้ำนะนิดนึง ทิวลี่ทิวลี่ครับ โอ้โหไซส์ มากระบองวานร กระบองวานรโอ้ปลานิล นิลไซส์สวย มาแล้วครับปลานิล โอ้โห ลอยพื้นน้ำนะครับผม เปลี่ยนมาเป็น ลอยพื้นน้ำ ห่างจากพื้นน้ำก็ประมาณสัก กี่นิ้วอะ ประมาณนี้ ลอย โอ้โห ดู อุ้ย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  เอาครับผมปลาของพี่เจ๋งนะครับ พี่เจ๋งสะพายคัน ว้า ดู ปลา สุดๆ โอ้โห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  นี่นะครับปลาของพี่เจ๋งนะโอ้ยมีจอสีด้วย อ้าย
น้ำลายหย่อย
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ โอเค สุดๆนะ
คนละหน่อย
เอาดูปลาผมนะครับวันนี้นะ ลอยแตะ
บ่น้อยนะบ่น้อยปลาบึกนะ มันปลาบึกเนาะ
โอ้มันมีปลา
พี่บะแปะบะแปะ ถ้าปลาบึก
สวัสดีครับ
ถ้าปลาบึกก็5 โล
จะตกก็
มันครบห่างกันเหรอโดนครบแล้วฮะน่ะ
โอ้ครบเงี้ยงกะ เอาผลงานวันนี้ กับสไตล์ลอยแตะโอ้โห โคตรเยอะ โอเค ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับของวันนี้ กับการตกลอยแตะนะครับ ผมเล่นวันนี้ทั้งลอยแตะพื้นนะครับแล้วก็ลอยเหนือหน้าดินนะครับลอยเหนือหน้าดินก็ขนาดนี้แหละ ประมาณนี้นะคิดว่าประมาณนี้แหละเพราะว่าผม ขยับ stopper นะฮะใช้วิธีขยับ stopper แล้วก็คุมอาหารให้มันลอยได้นะครับ ก็ตามที่บอกครับสไตล์ลอยแตะถือว่าเป็นผลนะ กับปลา โอเค ถือว่า ได้เยอะพอสมควรนะ นี่เลย ลองไปเล่นกันดูนะครับลอยแตะเยี่ยม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับผมสำหรับอาหารดีๆ โอ้โหแน่นอนเลยครับ
วันนี้ นาแม็กกี้คือสุดยอด
ต้อง
ผมเห็นละ ขนาดพลาดเยอะนะ หมายถึงขาดไปนะ
โอ้โห
แต่ได้ขนาดนี้อ่ะ ยกนิ้วเลยครับผม
ก็อาหารดีครับผม AB Fishing
ไว้เจอกันครับเนาะ